สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ข่าวคราวนะครับจาก OB โอเดนเซ่สโมสรต้นสังกัดของนิโคลัสมิเคลสันฟูลแบ็กทีมชาติไทย OB โอเดนเซ่ก็ได้การันตีการเลื่อนชั้นกลับไปสู่ศึกซุปเปอร์ลีกของเดนมาร์ก ในฤดูกาลหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยนะครับข่าวคราวดังกล่าวเนี่ยมีเรื่องราวของนิโก้นะครับนิโคลัสมิเคลสัน นักเตะขวัญใจชาวไทยทีมชาติไทยของเราด้วยครับว่า ในช่วงที่กำลังจะปิดฤดูกาลและมีการ ซื้อขายนักเตะเนี่ยนะครับ ทางนิโก้เนี่ยตอนนี้มีทีมใหญ่นะครับของลีกสวีเดนนะครับคือฮัมมาบี้ IF นะครับ ที่มี ซลาตัน อิบราโมวิชนะครับเป็น เจ้าของร่วมนะเขาซื้อหุ้นสโมสรนี้ไว้ 50% เนี่ยสนใจนะครับสนใจในตัวนิโก้ ก็ข่าวคราวนี้เนี่ย ก็ออกมานะครับเป็นกระแสข่าวออกมาว่า ทางฮัมมาบี้นะครับ สนใจที่จะเซ็นสัญญากับ นิโก้นะครับ ซึ่งในข่าวนี้นะครับมีความเป็นไปได้สูงนะก็รอเพียงสโมสรฮัมมาบี้มีการเปิดแถลงการ อย่างเป็นทางการนะครับหรือ Official อีกครั้งหนึ่ง ก็นะครับถือว่าข่าวตัวนี้เนี่ย น่าจะมีแนวโน้มที่นิโก้จะย้ายทีมไปอยู่กับฮัมมาบี้เนี่ยน่าจะมากที่สุด ในบรรดาทีมต่างๆในยุโรปนะครับรวมทั้ง เงื่อนไขนะครับที่เสนอมาจากสโมสรในไทยลีกของเราด้วย ก็นิโก้ก็ความจริงแล้วนิโก้นะครับ คิดว่านะเขาอยากจะเล่นที่ยุโรปนะครับในการ ต่อยอดนะครับในฝีเท้าขึ้นไปอีกนะครับซึ่งระยะนี้ทำให้นิโก้มีภารกิจนะครับทางด้านนี้แหละครับ ทำให้เขาไม่สามารถที่จะบินมาร่วมกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ในทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์ชาติเอเชียรอบคัดเลือกได้แล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับเพื่อนที่มา ตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับเรื่อง นักเตะที่อยู่ต่างแดน แนวโน้มในการติดทีมชาติ กับเรื่องการสังกัดสโมสรในไทยลีก ผมนั่งอ่านดูแล้วก็ คิดว่านะ หลายสิ่งหลายอย่างที่ มันเกิดขึ้นเนี่ยหลายเรื่องที่เราไม่ทราบจริงๆว่ามันเป็นอะไรแต่จริงๆแล้วนะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มันจะต้องมีความบริสุทธิ์โปร่งใสแล้วก็เห็นแก่ประโยชน์ชาติเป็นหลัก การสร้างทีมชาติไทยเราเนี่ยจะต้องมาจากนักเตะที่มีคุณภาพ มีฝีเท้าที่ดี เรื่องอายุนะครับจะต้องไม่ไปจำกัดว่าเป็นอายุน้อยอายุมากแต่ถ้าระดับเกรดฟุตบอลถึงเนี่ย ก็ถือว่านักเตะคนนั้นเหมาะสมนะครับที่จะเล่นในทีมชาติชุดใหญ่ของเราเป็นตัวแทนของชาติเราที่จะแข่งขันในระดับเอเชีย และระดับต่อไปที่สูงขึ้นนะผมคิดว่าเป็นแนวทางที่เราควรจะยึดถือเป็นหัวใจแกนหลักนะครับของครอบครัวฟุตบอลไทย ก็มีเพื่อนมาคอมเมนต์ถูกต้องครับ ว่าระดับฟุตบอลเนี่ย การมองระดับฟุตบอลหรือการประเมินระดับฟุตบอลเนี่ยเป็นปัญหามากจริงๆนะฮะ ของวงการฟุตบอลไทยตอนนี้ คือมันปะปนมันมั่วไปหมดนะ นะครับในการประเมินในความนิยมและ ในสิ่งที่เราประเมินผิดนี่แหละ มันทำให้ เราไม่สามารถที่จะประเมินได้อย่างถูกต้องจริงๆว่าทำอย่างไรเนี่ยเราจะสามารถเสมอชนะ ทีมอย่างซาอุดิอาระเบีย ชนะทีมชั้นนำนะครับอย่างกาตาร์ หรือสามารถต่อสู้กับทีมระดับท็อปของเอเชียอย่างญี่ปุ่นเกาหลีได้อย่างน่าดูสมควรที่ควรจะเป็นนะ มันไม่เกิดขึ้นเพราะว่าการประเมินของเราเนี่ย มันมีอะไรหลายอย่างนะ ที่มันเกี่ยวข้องนะครับกับเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องฟุตบอล ไม่ใช่เรื่องสปิริตและไม่ใช่เรื่องของชาติหรือทีมชาติจริงๆ โดยสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันอาจจะอยู่ในรูปแบบที่ ในรูปบอกว่าเป็นการพัฒนาฟุตบอล แต่ความจริงเนี่ย ถ้าเราบอกว่าเป็นการพัฒนาฟุตบอลเนี่ย มันจะต้องอยู่ในข้อ2นะครับของ เจแปนเวย์ ต้องตัดออกไปเลยครับเป็นการพัฒนาคือการพัฒนา แต่เราจะต้องยอมสร้างทีมที่เป็นโปรหรือมืออาชีพหรือทีมเพื่อชาติของเราจริงทีมหนึ่ง นะครับแล้วมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนนักเตะขึ้นมาด้วยฝีเท้าจริงๆ ด้วยระดับเกรดฟุตบอลจริงๆนะครับต้องกล่าวขอบพระคุณครับเพื่อนมาคอมเมนต์สั้นบอกว่า ระดับฟุตบอลนะเกรดฟุตบอลนะครับ สิ่งเหล่านี้แหละครับหรือการประเมินระดับเกรดเหล่านี้ เป็นปัญหาที่สุด ทำให้เราคาดเคลื่อน ในการทำทีมมาตลอด ส่วนเรื่องโค้ชนะฝีมือโค้ชเนี่ยผมไม่ห่วงหรอกครับเรื่องสโมสรเรื่องนายกเรื่องการบริหารจัดการเนี่ยผมไม่ห่วงมาก แต่เรื่องมุมมองนะครับ vision นี่แหละ และการประเมินนี่แหละ ที่มันมีปัญหามากว่า เราประเมินเพื่อที่จะ แข่งขันกับทีมในเอเชียหรือเปล่า เราได้ประเมินระดับเกรดนักเตะของเราเนี่ยเพื่อจะแข่งขันกับ ระดับสูงบ้างหรือเปล่า นะครับวิธีการประเมินทีมชาติต่างๆที่เป็นตัวแทนของชาติเนี่ย เราจะต้องเอาชาติบนโลกใบนี้200กว่าชาติเนี่ย มาเป็นพื้นฐานในการประเมินครับ ว่าทีมชาติของเราเนี่ย ดีพอที่จะสู้กับทีม ใน200กว่าชาติบนโลกใบนี้ที่เป็นสมาชิกฟีฟ่า ได้ในประสิทธิภาพในขีดสูงสุดเนี่ย ตรงนั้นเราถึงเรียกว่าทีมชาติชุดใหญ่หรือทีมโปรครับ ถ้าเรานะครับมีศักยภาพที่แท้จริงนะ ในบรรดานักเตะของเราไม่ว่าจะอยู่ไทย หรืออยู่ต่างประเทศเนี่ยที่เป็นคนไทยเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นที่ท่านเรียกว่าลูกครึ่งนี่แหละนะครับบางคนผมต้องย้ำบ่อยๆนะเรื่องลูกครึ่งนะเขาคือคนไทยที่อยู่ต่างแดนเนี่ย เราต้องกวาดมาแล้วก็ประเมินให้ถูกที่สุดว่านี่คือดีที่สุดแล้วแล้วต้องดูอายุ ด้วยว่าฟุตบอลโลกครั้งหน้า นะครับเราพลาดฟุตบอลโลกอีก2ปีข้างหน้าเนี่ยเราพลาดนะปี2026เนี่ย อีกปีข้างหน้าเนี่ยเราพลาดแล้วแล้วฟุตบอลโลกปี2030เนี่ย มันไปอีกก้าวหนึ่งอ่ะ เราจะต้องกำหนดอายุนักเตะของเราด้วยให้เหมาะสม นะครับ แต่นะครับในระยะที่เราประคับประคองไปสู่ทัวร์นาเมนต์ประมาณปี 2 ปีเนี่ยจำเป็นนะที่เราจะต้องเอานักเตะที่ฝีเท้าดีถึงแม้จะมีอายุมากขึ้น เพื่อ จะประคองทีมเราไป และการประเมินฝีเท้าของนักเตะที่จะเข้ามาติดทีมเนี่ย เราจะต้องไม่ดูในกรอบของฟุตบอลภายในของเรานะครับ เช่นฟุตบอลลีก หรือเราจะต้องไม่ประเมินในกรอบของย่านอาเซียนของเรา ซึ่งมีทัวร์นาเมนต์หลอกขึ้นมาอย่างทัวร์นาเมนต์เอเวฟเนี่ย มีทัวร์นาเมนต์หลอกขึ้นมาอย่างซีเกมเนี่ย มาหลอกตาเราอยู่เนี่ยให้เราประเมินประมาณเนี้ย แต่ความจริงแล้วทีมชาติของ 200 กว่าประเทศในโลกที่เป็นสมาชิกฟีฟ่าเนี่ย เขาต้องใช้วิธีการประเมินกับ 200 กว่าประเทศที่เป็นสมาชิกฟีฟ่านะในการเป็นทีมชาติ เพื่อที่จะต่อสู้นะครับในระดับเกรดฟุตบอล สมมุติว่าตอนนี้นะฝีเท้าจริงของทีมชาติไทยเราเนี่ยอยู่ที่อันดับประมาณ 60 ของโลก เราอยู่เหนือกว่าทีมชาติอื่นประมาณเกือบ 200 อันดับเนี่ยประมาณ100 กว่าอันดับเนี่ย เราจะต้องเอานักเตะ ที่เราปักหมุดไว้ที่อันดับที่ 60 ของโลกเนี่ย เข้ามาติดทีมของเรา เพื่อที่จะให้เราอยู่ที่แรงกิ้งอันดับที่ 60 ของโลกนะ ตามอันดับที่แท้จริงที่เราควรจะเป็น แต่ถ้าเกิดนะ เราใช้นักเตะ เพื่อการพัฒนาในข้อ2นะเพื่อการพัฒนาภายในเราก็คือข้อ2 เจแปนเวย์ นะ โดยเอามาใช้ข้อ1คือการสร้างทีมชาติไทยชุดใหญ่ให้ดีที่สุดเนี่ย เราเอาข้อ2มาเล่นเอามาใช้ โดยมีข้ออ้างว่าเป็นการพัฒนา ทีมชาติเยาวชนของเรา เนี่ยเยาวชนมันก็อยู่ข้อ2แล้ว โดยอ้างว่าเป็นการพัฒนาลีกไทยของเราด้วย ลีกไทยก็อยู่ในข้อ2ครับ นี่คือการพัฒนาภายในของเรา แสดงว่าเราปล่อยปละละเลยข้อ1คือการสร้างทีมชุดใหญ่ ในการที่จะมุ่งไปสู่อันดับ60ของโลกสมมตินะ ถ้ามาตรฐานไทยควรจะอยู่ตรงนั้นน่ะ เราปล่อยปละละเลยโดยการประเมินนักเตะ ของเราเนี่ยผิด โดยเราประเมินเพื่อที่จะพัฒนาภายในของเรา ประเมินนักเตะที่มาติดทีมชาติเพื่อการ นะครับล่าแชมป์ทัวร์นาเมนต์นะครับภายในอาเซียนของเราเช่น AFF หรือซีเกม สิ่งเหล่านี้ครับเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราแทบไม่มีเลยตอนนี้ ข้อที่1ของเจแปนเวย์โดนละเลยอย่างยิ่ง มีเฉพาะทีมชบาแก้วที่มาดามแป้งทำเท่านั้นนะ ที่มีแนวโน้มที่จะขึ้นเป็นทีมโปรหรือทีมที่เป็นทีมชุดใหญ่จริงๆในประเภทหญิง ที่เป็นครรลองที่ถูกต้องตาม นะครับสากลประเทศที่เขาทำฟุตบอลกัน ตอนนี้ทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราเนี่ยเป็นทีมที่คละเคล้า ไปด้วยการพัฒนา ดังกล่าวมันอยู่ข้อ2ครับ ในเมื่อเจแปนเวย์มี4ข้อนะ1ทำทีมชาติชุดใหญ่ให้ดีที่สุด2การพัฒนาภายในพัฒนาเยาวชนพัฒนาลีกอะไรก็ตามแต่เนี่ย ที่ขึ้นชื่อว่าพัฒนานะพวก development ต่างๆเนี่ย จะต้องแยกออกจากทีมมืออาชีพหรือโปรอย่างเด็ดขาด นะครับ และข้อที่ 3 คือโค้ชข้อที่ 4 คือครอบครัวฟุตบอลหรือการประชาสัมพันธ์เนี่ย เมื่อข้อที่ 1 ของเราเนี่ยขาดหายไป ผมก็บอกแล้วครับ มันเหมือนกับช้างสามขาเนี่ยท่านจินตนาการออกนะช้างสามขามันเดินกระเพกกระเพกหรือมันจะล้มอะ มันเป็นอย่างนั้นครับตอนนี้ ถ้าเราปักหมุดไว้ที่อันดับที่ 60 ของโลกใน ranking ฟีฟ่าตอนนี้เราอยู่ที่อันดับที่ 98 99 เนี่ย ทีมชาติไทยเราในยุคของโค้ชซิโก้เนี่ยเขาไปถึงอันดับที่ 43 นะครับของโลก ถ้าเราประเมินไว้ตรงนั้นเนี่ย เราจะอยู่ที่ประมาณอันดับที่ 10 11 นะครับหรืออันดับที่ 8 ที่ 9 ของเอเชีย จุดนั้นผมถึงประเมินว่ามันไปบอลโลกได้อย่างแน่นอนในปี 2030เนี่ยมีโอกาสสูงมาก แต่ทีนี้ถ้าเรามามุ่งพัฒนา นะครับเพื่อเผลอบอลโลกปี 2030 ก็ไม่ได้ไป คิดว่าไอ้ที่พัฒนาตอนนี้จะได้ไปบอลโลกปี 2034 แต่เอาไปเอามา passion ไม่มีช้างเดินสามขาช้างล้มก่อนนะ ครอบครัวฟุตบอลก็ไม่สร้าง นะครับ พัฒนาตะบี้ตะบันอย่างเดียวเลยในข้อ2นะ สำหรับโค้ช นะครับสำหรับวงการฟุตบอลเนี่ย passion ในการเข้าใจเป็นวิสองยอดก็ไม่มีหลักการ4ข้อก็ไม่มีแบบเจแปนเวย์ อย่าไปพูดถึงข้อ4เลยครับ ครอบครัวฟุตบอลเนี่ยก็ไม่ได้สร้างกันเลย มองนักเตะไทยอยู่ต่างประเทศยังมีอคติกันอยู่ ไม่เด็กบ้านเราไม่ส่งบอลให้นักเตะ ไทยที่มาจากนอก มีการแข่งขันนะครับ มีการ ถือหางกันอยู่ ว่าเด็กคุณเด็กผมสายการแข่งขันมาอย่างไร คือพูดแต่เรื่องการพัฒนาภายในและเรื่องส่วนตัวของภายในเราทั้งสิ้น โดยเราที่เราไม่ยอมเปิดประเทศไปมองประเทศอื่นว่า ทำอย่างไรเราจะดันทุกสิ่งทุกอย่างเข้าตลาดหุ้นแล้วก็จับมือร่วมใจกันทำให้เป็นทีมที่มีการพัฒนาในระดับสากล เพื่อจะสู้กับทีมต่างๆในโลกใบนี้ เพื่อจะมุ่งเป้าไปสู่ระดับที่ 60 ของโลก หรือไปเหยียบฟุตบอลโลกให้เร็วที่สุด เราพลาดฟุตบอลโลกปี 2026 ไปแล้วเนี่ยมันเจ็บปวดมากแค่ไหน เราจะต้องไม่พลาดปี 2030 ถ้าพลาดไปขนาดนั้นอีก นะครับถึง 2034 ท่านไม่ได้เห็นหน้ามาดามแป้งไม่เห็นหน้าโค้ชอิชิหรอกครับ ไม่รู้บอลไทยจะลอยไปตามกระแสไหนก็ไม่รู้ครับอนาคตนะ เผลอๆนะคนที่นะครับคิดเรื่องนี้ว่า 2034 อนาคตไม่แน่นอนครับ อนาคตจะเป็นอะไรก็ได้ แต่ในสิ่งณวันนี้นะท่านเราต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุด ผมถามว่า4ข้อเจแปนเวย์เราทำครบหรือยังระดับฟุตบอลเราเช็คดีหรือยัง นะครับอิชิอิทำทีมในลักษณะนะครับในการพัฒนาแบบนี้เนี่ย อิชิอิจะสามารถอยู่ถึงปี 2034 หรือไม่ เวลาอิชิ นะครับถ้าผ่านไปอีกประมาณ 9 ปีเนี่ยสมมุติว่าอิชิไม่ได้นั่งตำแหน่งเฮดโค้ชแล้วเนี่ย คนอื่นมานะก็ต้องมาเปลี่ยนวิธีการถ้าเป็นโค้ชถ้าเราปั่นป่วนเอาโค้ชยุโรปมาอีก มันก็พังเละเทะไปอีกครับ มันพังเละเทะไปอีกแน่ เพราะว่าครอบครัวฟุตบอลเราไม่ได้สร้างเลย ทัศนคติเราก็ไม่ได้ จุดนี้เนี่ย ถ้าเราเหยียบทีมโปรไว้แล้วเนี่ย และเราเร่งประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับทัศนคติที่ตรง เกี่ยวกับระดับฟุตบอลนะครับ มุมมองต่างๆ เกี่ยวกับนักเตะที่อยู่ทั่วโลกที่เป็นคนไทย เราประชาสัมพันธ์นะครับ เกี่ยวกับพีระมิด2ยอด แยกความเข้าใจให้ชัดเจนว่าทัวร์นาเมนต์ไหนทัวร์นาเมนต์ไหนคือทัวร์นาเมนต์เพื่อการพัฒนา ทัวร์นาเมนต์ไหนเป็นทัวร์นาเมนต์นะครับของทีมชาติชุดใหญ่ของเราที่มี ผลต่อระดับฟุตบอลของเรา เราจะต้องดูนะครับว่า นักเตะในกลุ่มไหนคือนักเตะที่ยังไม่ถึงโปร นักเตะที่อยู่ในห้วงการพัฒนา นะครับ และทีมของเราที่เป็นทีมชาติชุดใหญ่จะต้องไม่มีการพัฒนา ไม่มีการพัฒนานักเตะในทีม จะต้องเป็นทีมที่พร้อมในการแข่งขัน ไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ย พัฒนาไปมันไม่สามารถสำเร็จได้ภายในปี 2030 หรือนะครับเราจะเดิมพันในการพัฒนาครั้งนี้ว่า 2 ปีที่จะคัดเลือกฟุตบอลโลกปี 2030 นี่สำเร็จแน่ นะครับ ตรงจุดนี้เราก็ต้องมาลุ้นกัน แต่ทีนี้ไอ้สิ่งที่มันตกหล่นคือนักเตะชั้นยอดทั่วโลกเนี่ย มันยังมีการนะครับ ทำโครงการในการที่ดึงตัวมาช้าเกินไป ลำพังที่เราจะไปดึงมาติดตอนที่เราเข้ารอบสุดท้ายแล้วนะมันเป็นสิ่งที่ผิดครับ เราควรจะมีวิธีการหว่านล้อมและวิธีการพูด มีวิธีการที่จะสร้างภาพลักษณ์มุมมอง ให้นักเตะที่เขามีฝีเท้ายอดเยี่ยมทั่วโลกอยากจะมาติดทีมชาติไทยเรามากกว่านี้ และเราควรนะครับ จะลบปฏิกิริยาที่นะครับ มองระดับฟุตบอลที่ผิวเผิน แล้วก็มองระดับฟุตบอลที่ผิดเนี่ยออกจากนะครับองคาพยพฟุตบอลทีมไทยออกให้หมด โดยการประชาสัมพันธ์เนี่ยผมประชาสัมพันธ์คนเดียวมันไม่ไหวนะครับ จริงครับมีคนเข้าใจบางส่วน นะครับ แต่นะครับถ้าสมาคมฟุตบอลประเทศไทย หรือผู้หลักผู้ใหญ่เราเนี่ย ไม่ร่วมกันในการประชาสัมพันธ์แล้วเนี่ย ผมคิดว่าเนี่ย มันจะเกิดสิ่งที่ประสบความสำเร็จขึ้นได้ยากมาก ตอนนี้นะฟุตบอลไทยเราอยู่ได้เพราะมาดามแป้งและอิชิเท่านั้นครับ ถ้าหมดวาระของสองท่านนี้ไปแล้วนะ ผมคิดว่านะในอีกไม่เกิน5 ปี 8 ปีเนี่ย ถ้าหมดวาระของทั้งสองท่านนี้ไปแล้วนะครับ โอกาสทองของฟุตบอลไทยเราเนี่ยมันก็จะหายไปอีก และตั้งต้นนับหนึ่งใหม่ และการนับหนึ่งใหม่ครั้งหน้าผมคิดว่าครอบครัวฟุตบอลก็ไม่มี นะ ครอบครัวฟุตบอลก็ไม่มี การมองระดับเกรดฟุตบอลเนี่ยก็ยังคลาดเคลื่อนกันอยู่ แต่มันจะวนกลับมาสู่ยุคที่ดีที่สุดแบบยุคปีเตอร์วิท ยุคที่บุกดุดันสนุกเล่นดูสนุกแบบยุคมาโนโพกิ้ง มันก็จะวนอยู่ประมาณนี้ครับ และเราก็มานั่งบ่นกันนะว่าทำไมบอลไทยไม่ถึงระดับเอเชียสักทีอีกรอบหนึ่ง ทั้งๆที่ตอนนี้ผมมาพูดเรื่องเจแปนเวย์ให้ดู4 ข้อแล้ว ชัดหูชัดตาของท่านแล้ว นะครับ ในวงคาพยพฟุตบอลไทย แต่ไม่เป็นไรครับ ผมจะพูดไปเรื่อยๆ เพราะเรื่องนี้มันสำคัญมาก ผมก็ภาวนาเพียงแต่ว่า ให้หลักการ4ข้อของเจแปนเวย์และ พีระมิด2ยอดวงกลมครอบครัวฟุตบอลเนี่ย ซึ่งมันเป็นหลักการใหญ่ให้มันซึมเข้าไปในระดับรากลึก นะครับ ให้มากที่สุดในบรรดาแฟนบอลหรือองค์คาพยพฟุตบอลไทยเนี่ย ว่าเจแปนเวย์เรื่องนี้มันเป็นหลักการหลักเลยใน ในสิ่งที่บอกว่าจะไประดับที่สูงขึ้นกว่านี้ได้ไหม เราถามหานะความก้าวหน้าของฟุตบอลไทยมา 50-60 ปีแล้ว ตอนนี้มันมีเส้นทางให้ปฏิบัติแล้ว แต่เราบกพร่อง ข้อหนึ่งก็บกพร่องครับสร้างทีมเพราะเราประเมินนักเตะผิด ข้อที่2การพัฒนาเนี่ยทำเต็มที่เลยตอนนี้ประเทศไทยทำเรื่องการพัฒนาอย่างเดียวเลย ดึงนักเตะจากไทยลีกมาเข้าสโมสรให้โอกาสทั้งหมดเพื่อที่จะบูมไทยลีก นะครับให้มีปฏิกิริยาดีขึ้นให้ความมั่นใจกับนักเตะไทยแต่พอเวลาแข่งในไทยลีกจริงๆแล้วเนี่ย ปรากฏว่าทีมที่ เป็นที่หนึ่งหรือทีมที่สามารถเอาชนะอย่างขาดลอยกลายเป็นทีมที่มีนักเตะต่างชาติเต็มทีม แต่พอทีมไหน นะครับใช้นักเตะไทยเยอะหน่อยก็แพ้หลุดลุ่ย นะครับ แล้วเราก็ดึงนักเตะไทยที่แพ้หลุดลุ่ยนี่แหละคือมาติดทีมชาติเรา กลายเป็นสตาร์รวมดาวเพื่อที่จะนะครับให้สภาพการของลีกภายในเราดีขึ้นในสายตาแฟนบอลไทย นะครับ โดยที่เราไม่ได้มองไปข้างนอกเลยว่าทีมชาติไทยเราได้สร้างมาเพื่ออะไรชุดใหญ่ นะครับแล้วก็เด็กของเราเนี่ย ยังมีอคติยังมี mindset ที่ผิด ข้อที่4ของเจแปนเวย์ก็ไม่สร้างคนไทย 80% ไม่รู้ว่านักเตะลูกครึ่งที่อยู่ต่างประเทศเป็นคนไทยอยู่ต่างแดนนะ เขาเป็นคนไทย 100% ผมพูดตรงๆครับ มีแฟนบอลนะสมมติว่ามีอยู่ล้านคนเนี่ย มีคนฟังคลิปผมอยู่ไม่เกินแสนคน และมีคนเข้าใจอีกประมาณ 50,000 คนในล้านคนมีคนเข้าใจแค่ 50,000 คนหรือ 5,000 คนแค่นั้นเอง มันก็เลยกลายเป็นน้ำน้อยครับ การประชาสัมพันธ์ไม่ถึง พอไม่ถึงปุ๊บเนี่ย ระดับการมองเกรดฟุตบอลก็ผิดทัศนคติเกี่ยวกับข้อหนึ่งเจแปนเวย์ก็ผิด ครอบครัวฟุตบอลก็ไม่ได้สร้าง แล้วเราก็มาวนลูปกันแล้วก็บ่นตลอดเวลาว่าทำไมทีมชาติไทยเราไปไม่ถึงไหน เพราะทัศนคติและมุมมองการประเมินเราผิดทั้งหมดครับ ดังนั้นนะครับ จุดเริ่มต้นที่มันควรจะเกิดขึ้นผมก็จะพูดไปเรื่อยเท่าที่แรงผมจะมี นะครับโดยที่ผม นะครับสัญญาเลยผมจะไม่ไปด่าต่อว่าใคร ไม่ไป ทำให้ทุกคนเนี่ยเสียหาย แต่สิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันอาจจะมีคำพูดที่ค่อนข้างจะตรงหน่อย เพราะว่ามันเป็นผลได้ผลเสียเป็นเรื่องเป็นเรื่องตายเกี่ยวกับทีมชาติไทยเราจริงๆ ไม่ใช่เรื่องที่เป็นเรื่องที่ไม่สำคัญ อันนี้แหละครับคือหัวใจคือเมนหลักเลยว่าทำไมทีมชาติไทยของเราเนี่ย ไม่สามารถจะพัฒนาไปได้เท่าที่ควร นะครับและตอนนี้ผมเชื่อว่าวิสัยทัศน์มาดามแป้งมองเห็นในการสร้างทีมชบาแก้วในรูปแบบโปรข้อหนึ่งของเจแปนเวย์อย่างชัดเจน และแยกส่วนพัฒนามาไว้ที่ U20 โดยนักเตะที่ดึงมาจากต่างประเทศที่เป็นนักเตะไทยที่เป็นชบาแก้วรวมทั้งนักเตะดาวรุ่ง อยู่ที่ทีม U20 เยอะ และทีมนี้เป็นทีมที่ค่อยๆดันขึ้นมาชุดใหญ่และชุดใหญ่เนี่ยตอนนี้ก็มีนักเตะฝีเท้าดีนะ จากลีกต่างประเทศเข้ามาอยู่เยอะเป็นนักเตะไทย มีเป้าหมายที่ค่อยคืบไปนะครับ อย่างน่าจับตามอง เราร่วมให้กำลังใจชบาแก้วกันด้วย เพราะทีมนี้เป็นทีมเน้นนะครับ เป็นทีมโปรของทีมชาติไทยจริงๆ ส่วนทีมชายเนี่ยมันประกอบด้วยหลายเงื่อนไขมากกว่าชบาแก้ว ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างฟุตบอลภายในของเรานะครับ ระดับนักเรียน ระดับโค้ชของเรา นะครับ ที่เป็นกลุ่มเป็นก้อน แล้วก็ยังมีเรื่องของไทยลีก มีเรื่องมากมายหลายอย่างที่มัน ตีกันปนเป ที่จริงกลุ่มนี้อยู่ที่กลุ่มอันดับ2ครับ ข้อ2ของเจแปนเวย์คือกลุ่มพัฒนาเท่านั้นเลย แต่เรากลับเอานะครับ เรื่องของการพัฒนาเนี่ย มาเป็นหลักในการสร้างทีมชาติชุดใหญ่ เราไม่ตัดแยกทีมชาติชุดใหญ่เรามาอีกองค์กรหนึ่งเลย กั้นกำแพงไว้เลย แล้วก็ทำทีมชาติชุดใหญ่นะครับ อย่างมีสมาธิ หรือถ้าเกิดกั้นแล้วทำชุดใหญ่อย่างมีสมาธิโดยอิชิทำแล้วเนี่ย เราจะต้องบอกอิชิว่าที่คุณทำมันถูกต้องนะตามระบบเจแปนเวย์อย่างญี่ปุ่นทำเลย แต่ตอนนี้นักเตะไทยที่อยู่ในประเทศของเราอ่ะ มันยังเทียบเท่าญี่ปุ่นไม่ได้ เราจะต้องมุ่งสู่ความเป็นโปรและจะต้องทราบว่ากฎหมายไทยเนี่ยตามพรบนะครับว่าด้วยสัญชาติปี 2508 เนี่ย นักเตะลูกครึ่งไทยที่อยู่ต่างประเทศเป็นคนไทย 100% เราจะทำให้เขาตกหล่นไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าอิชิไปไม่ได้ทางสมาคมยินดีนะที่จะ มีทีมนะสเกล รวบรวมสำมะโนประชากรนักเตะเหล่านั้น รวมทั้ง นะครับคล้ายๆ Talent ID นี่แหละ คุณสมบัติของนักเตะเหล่านั้น และโปรไฟล์เปรียบเทียบเทียบเคียงระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอลิมปิกลียงเทียบเคียงกับบุรีรัมย์ เทียบเคียงกับบียูเทียบเคียงกับเซเรโซโอซาก้า เทียบเคียงกับหลายๆนะครับสโมสร เราจะต้อง มีระดับเหมือนการแบ่งนะ คุณยังแบ่งได้เลยแบ่ง academy เนี่ยเป็น academy เหรียญทองเหรียญเงินเหรียญทองแดงอะไรเนี่ยคุณจะต้องบอกว่าลีกเหล่านี้ทีมเหล่านี้คือทีมเหรียญทอง นักเตะทีมสำรองเขาอยู่ในระดับไหน นักเตะทีม U18 U19 เขาอยู่ในระดับไหน นะครับ แล้วอย่างคาสรูหรือว่าทีมชาติเยอรมันเนี่ยนักเตะที่ติด U18 ของเขามีส่วนสูงเท่าไหร่ศักยภาพกล้ามเนื้อของเด็กเท่าไหร่นะ พีรวัตรฟินบาวเนี่ยเทียบศักยภาพกล้ามเนื้อส่วนสูงเท่าไหร่ speed เร็วขนาดไหน ส่วนสูง 2 เมตรเนี่ยเทียบได้กับนักเตะไทยที่อยู่ในไทยลีกอยู่ในเกรดไหน ความเร็วการจับบอล และคุณสมบัติการติดทีมชาติ เยอรมันอายุ 18 ปีเนี่ย ระดับฟุตบอลเขาสูงระดับไหนเทียบได้กับทีมชั้นนำ นักเตะชั้นนำในไทยลีกเราได้ไหม เราต้องประเมินละเอียดอย่างนี้เลย แล้วเราเอาข้อมูลเนี่ย วางบนโต๊ะของอิชิให้พิจารณา เราทำหรือยังครับเรื่องแบบนี้ เราจะทำได้ไงในเมื่อเราไม่เข้าใจสี่ข้อเจแปนเวย์ เราไม่กั้นกำแพงระหว่างชุดใหญ่ที่เป็นโปร กับ การพัฒนาภายในทั้งลีกทั้งเยาวชนเรา ยังมาปนเปอยู่กับชุดใหญ่อะ มันก็ไปไม่ได้พอเราไปไม่ได้ เราก็ไม่สามารถจะทำอะไรได้เลย เพราะเราไม่แยกข้อ เพราะเราไม่ศึกษาเจแปนเวย์อย่างถ่องแท้ อย่าพูดเลยครับว่าการประชาสัมพันธ์เจแปนเวย์จะเกิดขึ้น เพราะเราไม่รู้จะไปประชาสัมพันธ์ยังไง ก็บอกว่าเจแปนเวย์เป็นวิธีการของญี่ปุ่นมีระเบียบวินัยซื่อสัตย์ขยันนะมีการเล่น press มีการส่งนักเตะไปนอกพัฒนาเยาวชน มีสร้าง academy โน่นเราพูดไปเรื่องโน้นเลยครับ พูดไปเรื่องที่มันไม่ใช่แก่นแท้ของเจแปนเวย์เลย พอเราคิดแบบนั้นปุ๊บ เราก็มีความรู้สึกว่ามันสร้างไม่ได้หรอกทีมโปรเพราะตอนนี้เรายังผูกพันกับไทยลีกมาก เรายังผูกพันกับทีมเยาวชนเราต้องเอาขึ้นมา บางคนก็คิดไปถึงขั้นจะทำทีมแบบลักษณะดีมทีมมากินมานอนเก็บตัว นะครับ ให้เป็นทีมที่ในอุดมคติ แล้วก็บางคนก็ยังเข้าใจว่านักเตะไทยเนี่ย ดูดีๆนะเขาเล่นดีต่อไปเนี่ยแน่นอนจะต้องสู้กับญี่ปุ่นได้ คือมองกันในลักษณะที่มองบนพื้นฐานที่ไม่ใช่ หลักเหตุผลในระบบ เจแปนเวย์ ทั้งสิ้น นี่ครับเป็นสิ่งที่ผมบอกว่า ตอนนี้นะ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ผมคิดว่ามันจะเกิดขึ้นตอนไหนก็แล้วแต่ แต่เรารู้ให้เท่าทันว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้นนะครับ เพื่อนๆที่เป็นครอบครัวฟุตบอลไทย แล้วก็เรานะครับ ค่อยๆนะครับ พูดเรื่องนี้กันไป ส่วนนะครับ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่กล้าหาญ มีความมั่นใจเด็ดเดี่ยวในการทำเรื่องแบบนี้ ให้ถูกต้องตามหลักการ เจแปนเวย์ ให้เต็มที่โดยนะครับมีมุมมองที่เฉียบคมและแม่นยำเนี่ย จะมีขึ้นในวันไหน จุดนี้มันก็แล้วแต่บุญแต่กรรมนะครับของวงการฟุตบอลไทยอะผมบอกแค่นั้นแหละ เราก็พูดได้แค่นี้ และเรานะเราให้กำลังใจทีมไทยทุกชุดเราเสมอครับ เพียงแต่ว่าในสิ่งที่ผมพูด ผมเอาสิ่งที่เป็น เจแปนเวย์ นะครับ ในสิ่งที่ผมพูดให้ท่านฟังมาประเมินนะว่าเราอยู่ในห้วงที่มีความอันตรายต่อที่เราจะล้มเหลวอย่างมากในการพัฒนาทีม เพราะ การประเมินนะครับของเราเนี่ย และการสร้าง ระบบ เจแปนเวย์ ของเรามันไม่สมบูรณ์ทั้ง4ข้อ จุดนี้นะครับเป็นเรื่องที่เพื่อนมาคอมเมนต์ผมดีใจครับ เพื่อนสรุปสั้นๆเลย ปัญหาของเราคือการประเมินผิด ผมอยากเสริมอีกข้อหนึ่งนะ นอกจากการประเมินผิดแล้วเนี่ย เรายังมีปัญหาเรื่องอุดมคติ ที่เรายังไม่เข้าถึง เจแปนเวย์ เลย และเราไม่เข้าใจหัวใจของ เจแปนเวย์ ด้วย จุดนี้ต่างหากครับที่เราต้องร่วมช่วยกันให้ทัศนคตินี้มันแผ่ขยายออกไปร่วมกันนะครับ
รอยยิ้มน้ำตาหยาดเหงื่อความเหนื่อยล้า กำลังใจความทุ่มเทความหาญกล้า ศรัทธาแห่งฟุตบอลไทย
วันนี้ฟ้าหม่น ใจคนยังสู้อยู่มีไว้ช้างศึกยังก้าวเดิน สู่จุดมุ่งหมายแห่งชัยวันนี้มุ่งมั่น ไม่เคยหวั่นไหวสู้สุดหัวใจเชื่อมสายสัมพันธ์
ข คนไทยเรารักบอลไทย เราคือคนไทยหัวใจดวงเดียวกัน คนไทยรักบอลไทย เราคือคนไทยหัวใจเราผูกพัน กีฬาสร้างชาติ สร้างเยาวชน ผลิตคนในคืนวัน ก้าวสู่เส้นชัย ด้วยหัวใจเราจะร่วมไปในทิศทางเดียวกัน ครอบครัวฟุตบอลไทย
People, we love Thai football. We are Thai people, one heart.
Thai people love Thai football. We are Thai people, our hearts are connected.
Sports build the nation, build the youth. Products of the night, step to the finish line with our heart, hearts.
We'll go together in the same direction. Thai football family.
วันนี้ฟ้าหม่น ใจคนยังสู้อยู่มีวาย ช้างศึกยังก้าวเดิน สู่จุดมุ่งหมายแห่งชัย วันนี้มุ่งมั่น ไม่เคยหวั่นไหว สู้สุดหัวใจเชื่อมสายสัมพันธ์
คนไทยเรารักบอลไทย เราคือคนไทยหัวใจดวงเดียวกัน คนไทยรักบอลไทย เราคือคนไทยหัวใจเราผูกพัน กีฬาสร้างชาติ สร้างเยาวชน ผลิตคนในคืนวัน ก้าวสู่เส้นชัย ด้วยหัวใจเราจะร่วมไปในทิศทางเดียวกัน ครอบครัวฟุตบอลไทย
People, we love Thai football. We are Thai people, one heart.
Thai people love Thai football. We are Thai people, our hearts are connected.
Sports build the nation, build the youth. Products of the night, step to the finish line with our heart, hearts.
We'll go together in the same direction. Thai football family.
Thai people love Thai football. We are Thai people, our hearts are connected. Sports build the nation, build the youth. Products of the night, step to the finish line with our heart, hearts.
We will go together in the same direction. Thai football family.